สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot วันนี้พลอยมาทำคลิปความรักของคนที่มีประเด็นให้กับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน พลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยเนาะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ดูได้หมดเลย เลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็น ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ ก็ดูเป็นแค่ guideline แล้วกันเนาะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มา พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทนะคะ สี่สิบห้า นาทีก็จะละเอียดมากหน่อยนะคะ เรื่องราวหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พลอยด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คอมเมนต์ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ ถ้าคอมเมนต์ไม่สุภาพขอบล็อกออกจากช่องนะคะ เรื่องราวพวกนี้อย่างบอกนะ อย่างที่บอกเลยค่ะ สามารถสลับกันได้ด้วย มาดูเลยค่ะ เรื่องราวของชาวราศีมีน ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อืม ความสัมพันธ์มันเป็นแบบว่าชอบเอาชนะมามาหายหายนะ เป็น เอ่อ ชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ไพ่ของชาวราศีสิงห์ขึ้นมา ชาวราศีเมษ แล้วก็ชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงอะไร ไพ่บ่งบอกถึงบางมีความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่กับเด็ก แล้วเด็กคนนี้ก็ค่อนข้างรักอิสระนะ ถ้า ถ้าไม่ใช่เด็กก็ได้นะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไม่ผูกมัด เป็นอิสระนะ รักกันไหม พลอยว่ารักนะ แต่มันมีคนหนึ่งที่ให้รู้สึกว่ารักมากกว่า พยายามทำอะไรให้มากๆนะ ทำอะไรให้มากๆนะ พร้อมที่จะเป็นคนที่เหมือนคนที่แบบ พร้อมที่จะให้สิ่งดีๆกับอีกฝ่ายหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมคะ ยังคงรักอิสระนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงาน ทำงานด้านการเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆด้วยนะ เขาค่อนข้างให้ความสำคัญ พลังงานของ ความสำคัญ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมคะ ไพ่สเตนแล้วก็ไพ่ของเด็กเอ่อ The Fool เนี่ย พลอยมองว่าเขาจะค่อนข้างรักอิสระนะ รักอิสระ ถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะพยายามทำดีแค่ไหน สิงโตนะ ก็ อ่า บางทีก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา แล้วก็ต่างอายุ ต่างอารมณ์ ต่างความรู้สึก ต่าง ต่างศาสนาก็ได้นะ แล้วก็ไพ่เนี่ยมันเหมือนว่าพยายามปรับใส่กัน แต่ปรับได้มันก็ มาพร้อมกับ The Fool อะ The Fool ก็คือแบบ อิสระอะ ให้ตอนเนี้ยดีนะ อีกพักหนึ่งเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบอ่ะตามใจตัวเองอีกแล้วนะ ก็ดึงดึงกันไปมามาอยู่อย่างนี้นะ ไพ่ The Chariot ด้วยนะคะ ก็มันมีพลังงานของการที่แบบชอบเอาชนะพ่อแง่แม่งอนกันอยู่เสมอๆด้วยนะคะ แต่ว่ามีผู้หญิงคนนี้ค่ะ เออนะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เนาะ ก็สลับกันได้นะคะ มีความที่แบบ ใช้ความใช้ความคิดบวกใช้อารมณ์ที่แบบนิ่งเพื่อสยบกับสิ่งที่เจอนะคะแต่ว่ายังไงเขาก็เป็นตัวตนของเขานะคะยังไงเขาก็เป็นตัวตนของเขาเราก็ไม่สามารถไปควบคุมเขาได้เสมอนะจะดีเป็นพักๆอ่ะหายไปแล้วก็กลับเข้ามาหายไปแล้วก็ดึงกันกลับมานะมีพลังงานที่แบบไปไปกลับๆอยู่เสมอนะทั้งๆที่ว่าบางทีเราก็มาพูดมาคุยกันพยายามปรับใส่กันแล้วแต่พอปรับเข้ามาก็เป็นภาวะเดิมไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะคะ โอเคค่ะทีนี้มาดูว่าชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง ขอไพ่ให้กับชาวราศีมีนห้าใบแล้วก็คู่กรณีของชาวราศีมีนห้าใบค่ะ หกเหรียญโอ้ เหรียญขึ้นมาเยอะมากเลยหกเหรียญสี่เหรียญแปดเหรียญนะคะแล้วก็ The Star ค่ะชาวราศีกุมขึ้นมาอ่า The Empress มาอีกแล้วนะคะ The Empress มาดูค่ะแล้วก็พลังงานของคู่กรณีค่ะ The Fool อ่า The Empress กับ The Fool เห็นไหมคะ อ่าแล้วก็สามไม้แล้วก็เด็กเอ่อหนึ่งดาบแล้วก็ Queen ถือไม้เท้านะคะแล้วก็ The Magician ความดื้อความซนความแบบเอาแต่อารมณ์ตัวเองความที่แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจคนรอบข้างสักเท่าไหร่อาจจะเป็นคู่กรณีของชาวราศีพิจิกได้นะคะมาดูกันก่อนเนาะไพ่ของธาตุไม้เอ่อไม้ขึ้นมาก็เป็นธาตุธาตุเอ่อไฟนะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้นะเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีเอ่อ The Star ชาวราศีเอ่อชาวราศีกุมนะคะมาดูกันค่ะ ไพ่ของชาวราศีมีนนะไพ่ของชาวราศีมีน พลังงานของชาวราศีมีนนะตัวตนใบแรกนะขึ้นมาเป็นหกเหรียญหกเหรียญเป็นพลังงานของ ความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันถูกแบ่ง มันถูกแบ่งเคยให้เต็มเคยให้ร้อยนะภาวะช่วงนี้พลังงานนี้บอกว่าคุณรู้สึกว่าเหมือนเขาทำอะไรที่มันขาดหายไปไม่ได้ให้ เต็มร้อยเหมือนเดิมความสัมพันธ์มันคือปล่อยให้คุณนะฮะปล่อยให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องดูแลตัวเองเหมือนคุณต้องพยายามทำอะไรด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ ความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่า อ่ะเรามีกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราได้ดูแลตัวเองความคิดของคุณนะนะความคิดของคุณคือลักษณะที่แบบเหมือนเหงาอะเหมือนเหงาอะหรือคุณกำลังคิดว่าคุณเจอกับภาวะของคนที่ คนที่เอาเอาเขาเรียกว่าอะไร คนที่เห็นแก่ตัวนะเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาแต่ความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งทั้งๆที่ คุณก็รู้สึกถึงเขานะเขาก็ยังคงสำคัญกับคุณก็ได้นะในความคิดแล้วก็ไพ่จิตใต้สำนึกยังบ่งบอกถึงการที่คุณน่ะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายพยายามทำให้เขาแบบเสมอต้นเสมอปลายพลังงานนะมีอาจมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินด้วยนะมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องของการเงินนะคะฉะนั้นน่ะไพ่ของชาวราศีมีนน่ะบ่งบอกถึงว่า รู้สึกได้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนเราเป็นตัวคนเดียว พยายามทำอยู่คนเดียวหรือเปล่านะ ความสิ่งสิ่งที่เราพยายามทำ เพราะในอดีตนะ The Star เกิดขึ้น The The Star บอกบอกว่าพยายามปรับอะไรหากันแล้วนะ พลังคุณเองก็พยายามเปลี่ยนแปลงพลังงาน หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปให้ในมันมันดีแล้วคุณก็โปร่งใสกับทุกกับเขาทุกอย่างนะคะ โปร่งใสกับเขาทุกอย่างเลยนะ ไพ่ The Empress ขึ้นมา คุณอ่ะเพียบพร้อม คุณรู้ว่าคุณให้อะไร คุณเป็นคนคิดบวก คุณให้พลังงานที่ดีกับเขา นั่นไพ่ของคุณไม่มีพลังงานแย่เลยนะ แต่คุณแค่รู้สึกว่าแหมความสัมพันธ์ที่มันถูกแบ่งอะนะ เหมือนกับการที่เขาอาจจะไม่ได้แบ่งโดยสิ้นเชิง แต่เป็นพลังงานแบบ แบบว่าเหมือนเหงาอะ เหมือนเหงา เหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูเขาอะ เขาเป็นยังไง The Fool อะค่ะ ใครเขาจะใส่ใจใครล่ะคะ The Fool นะ The Fool คือคนรักอิสระนะ ไพ่ของชาวราศีเมษก็ได้นะ เออ อิสระ ฉันไม่ค่อยชอบอะไรผูกมัดเห็นไหมคะ แค่จะเดินตกหน้าผาเขายังไม่สนใจเลยว่าถ้าเขามีความสุขเขามีอิสระกับเนี้ยเขาทำนะ แต่ในจิตใต้ เอ่อ ในความคิดเขาเองเขาก็มีความเหงานะ พลอยว่าเขาก็มีความเหงาถึงแม้เขาจะแสดงออกด้วย ด้วยความรู้สึกที่มันเหมือน อ่า ไม่มีใครเอาเราอยู่ เราชอบเที่ยว เราชอบอิสระ แต่จริงๆจิตใต้สำนึกหรือความคิดของเขาอะ ความคิดของเขาก็มีปัญหานะ เหมือนเหงา เหมือนคิดถึงใครบางคน คนที่อยู่แดนไกลด้วยก็ได้นะ เออ อาจจะเป็นพลังงานแบบนั้น แล้วก็มีหนึ่งดาบขึ้นมานะ พลอยขอขยายหนึ่งดาบเลยค่ะ ขอขยายสามดาบ อ่า สามไม้เท้าก่อนนะ แล้วก็หนึ่งดาบด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มองว่า เอ่อ สามไม้เท้านะ สามไม้เท้าขยายออกมาเป็นนี้ ตัวเขาเองก็มีตัวเลือก พลอยมองว่าเขาอาจจะไม่ ไม่ชอบไปจุมปุ๊กหรือทำอะไรกับ กับใคร กับใครที่ไหนเนาะ เขารู้สึกว่าเขาชอบอิสระ เขาชอบแบบ เอ่อ ไม่ชอบให้ใครมาเหนี่ยวรั้งอะค่ะ เนี่ย เขาชอบเป็นอิสระแล้วก็มีตัวเลือกนะ อยากทำอะไรก็ทำนะ มีทำอะไรก็ทำ แล้วตอนเนี้ย คือเหมือนเขาเป็นพลังแบบ ไม่ชอบอยู่ในที่ที่มันอึดอัด อยากทำอะไรทำ คิดยังไงก็ทำนะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะ เขาเองอะไม่ตั้งกำแพงเลย ตั้งกำแพงเลยว่าถ้าใครจะมาทำให้เขาต้องมีปัญหา มี มีความอึดอัดนะ คนคนนี้เขาจะถอยออกนะ ไพ่พระนะคะ เขาจะอยู่เฉยๆ เขาจะไม่สนใจกับสิ่งนี้นะคะ นะ แล้วก็ไพ่ของเขานะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าคนคนนี้อาจจะทำงานเก่งให้ความสำคัญไปกับหน้าที่การงานนะ แล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเอง เห็นไหมคะ ไพ่ค่อนข้างออกมาเนี่ย เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีพลังแบบ อย่านะ อย่ามาบังคับนะ อย่ามาทำให้เป็น เอ่อ รู้สึกว่าอึดอัดนะ ถ้าอึดอัดเขาเดินหนีนะ พลังงานแบบนี้เลยนะ เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นนักคิดนักวางแผนที่ดี แล้วก็ชอบควบคุมด้วยนะคะ คู่กรณีของของชาวราศีเมษนะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาจริงๆด้วยนะ เพราะว่าขยายออกมาอาจจะมีตัวเลือก มีความสัมพันธ์ที่อ่ะคุย คุยซ้อนคบซ้อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมีนนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือกับคนคนนั้นนะว่ามันเป็นอะไรยังไง ขอดูความคิดของชาวราศีมีนหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมีนหน่อยค่ะ อ้าว ซะงั้นนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมีนหน่อยค่ะ ว่าชาวราศีมีนคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่ อ้าว เมื่อกี้ตกมา มาอีกแล้วนะ อยากออกจริงๆนะคะ อยากออกนะ ชาวราศีมีนนะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ถูก อย่างเมื่อกี้บอกว่ารู้สึกว่าถูกแบ่งความรักความสัมพันธ์ พลอยว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกจริงๆนะว่ามันเหมือนมีสมาชิกใหม่เพิ่ม มีคนที่เกินเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ มันทำให้คุณไม่สบายใจนะ อาจจะมีคำพูดหรือเหน็บแนมอะไรกันไปนะ ใช้คำพูดที่ เอ่อ หรือการกระทำที่บ่งบอกถึงอารมณ์นะ อารมณ์ใส่กัน มีอารมณ์ใส่กันนะคะ ไพ่หกไม้นะคะ ขอขยายหกไม้ อืม บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะจบนะคะ อยากจะจบความสัมพันธ์เลยนะคะ อยากจะเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้ค่ะ สุดท้ายก็ยังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ดี เขาอยากตัดคุณนะ ชาวราศีมีนเขาอยากตัดคู่กรณีนะ เออ นะ พลังงานสลับกันได้เนาะ คือก็อยากตัดนะ แต่มันก็ตัดไม่ได้อะค่ะ มันยังคงมีความรู้สึกอยู่นะ อาจจะเชื่อมโยงกันในเรื่องของเงิน เรื่องของงานด้วย อยากจะตัดแต่ตัดไม่ได้ อยากจะหลุดออกจากตรงนี้ก็หลุดไม่ได้ ไพ่ของชาวราศีพิจิกขึ้นมาด้วยนะ เป็นไพ่ขยายนะคะ ก็ เออ อยากจะจบอะค่ะ เหมือนบางทีมันก็มี มีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ เราก็เลยอยากจะเดินหนี แต่พอจะเดินหนีก็เดินไม่ได้ค่ะ ก็ยังคงกลับมาอีกอยู่ดีอะค่ะ นะ นั่นคือความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมีนนะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเขาล่ะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมีนบ้าง เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมีนบ้างคะ เป็นความรักของคนที่มีประเด็นนะคะ ใครที่ไม่มีประเด็นก็อย่าดูเลยนะคะ เดี๋ยวมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนบ้าง อัศวินเหรียญ โอ้ไพ่อัศวินมาเยอะเลย <laughs> สามใบเลยค่ะขาดอ่า ขาดอ่าขาดดาบเนาะขาดอัศวินถือดาบเนาะเขาเองอยู่ในภาวะที่กำลังวางแผนกำลังนิ่งเงียบเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ชาวราศีมีนได้อัศวินถือดาบใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะทะเลาะกันมีปัญหานิ่งเงียบใส่กันใช้อารมณ์ใส่กันเมื่อกี้ก็เป็นดาบพุ่งใส่อันนี้ก็เป็นม้าใช่ไหมคะแล้วก็ เขาก็กำลังคิดนะนี่เงียบในที่นี้กำลังคิดว่าจะกลับไปพูดยังไงจะกลับไปง้อยังไงนะเออหรือว่าพยายามง้อกันหลายครั้งแล้วก็รู้สึกเบื่อแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วนะมีแต่อารมณ์ใส่กันนะเหมือนกับว่า เนี่ยภาวะของการที่นิ่ง นิ่งคิดวางแผนเพื่อจะเดินกลับไปขอโอกาสนะกลับไปขอโอกาสหรือกลับไปพูดไปคุยฉะนั้นเขารู้ตัวแหละว่าเขาทำผิดหรืออะไรแต่ว่าก็ยังอยากนะอัศวินเนี่ยก็มีความทะเยอทะยานหรือความเขาเรียกว่าอะไรความมีอีโก้มีความเป็นเป็นพลังที่แบบ เอ่อพลังที่แบบ ไม่ลดไม่ลดทอนให้ใครเนาะเพราะว่า อัศวินก็คือพวกที่แบบทำงานที่จะต้อง ชนะอะชนะศึกครั้งไหนก็อยากชนะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยจะลดลดลดพลังอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงคราวจริงๆก็เองก็อยากจะขอโอกาสอยากจะพูดอยากจะคุยเหมือนกันถ้าเป็นช่วงที่เงียบใส่กันนะคะก็มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะอยากพูดอยากคุยอยากมาปรับความเข้าใจก็ได้นะคะทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอืมขอดูหน่อยค่ะ ควีนถ้วยมีคนน้อยนะคะมีคนน้อย อืมมีคนน้อยคนน้อยใจมีคนมีอีโก้นะแต่ก็ยังแบกกันไปอยู่นะเห็นไหมคนนึงนะน้อยใจรักมากรักมากใส่ใจมากอีกคนนึงก็นะเมื่อกี้เป็นอัศวินถือเอ่ออัศวินเลยตอนนี้เป็น The Emperor ชาวราศีมีนขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ไพ่ของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะก็บ่งบอกถึงอะไรนะยังคงถือไปอยู่นะ เบื้องหลังของควีนยังคงรู้สึกเป็นครอบครัวยังรู้สึกมีความผูกพันอยู่นะแต่ก็เครียดมากๆเลยนะคะเครียดมากๆกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาคนนั้นดื้อแล้วก็เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่หัวโบราณนะคะหรือเป็นพวกนักการเมืองเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ได้เขาจะแบบ เขาจะแบบว่าดื้อค่ะนะพลังงานที่ดื้อของเขาเนี่ยถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกนะแต่ว่าถ้ามันไม่สบอารมณ์นะไพ่ The Fool เนี่ย The Fool มาเป็นอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออ ไม่สบอารมณ์จะไม่ลดจะไม่ทอนอะไรลงเลยนะแต่ว่าถามว่าถือกันไว้ไหมยังถือค่ะยังแบกกันไปอยู่เนาะมีเกณฑ์ว่าจะได้พูดได้คุยกันแต่ว่าเออ ภาวะที่พูดอะมันอาจจะไม่ได้เยอะนะมันอาจจะไม่ได้เยอะเลยเพราะว่าเห็นไหมคะนั่งหันหลังให้กันน่ะนั่งหันหลังให้กันแต่ถามว่าตัดขาดกันเลยไหมพลอยว่าไม่ไม่ขาดนะตัดไม่ขาดนะก็ยังมีความที่เชื่อมโยงกันอยู่นะคะในช่วงสิบห้าวันนี้นะพลังของความเอาแต่ใจความมีอีโก้ค่อนข้างสูงแล้วคนนี้ก็น้อยหน่อยนะรอการมาง้อของเขาก็ได้นะมีพลังงานของการอยากรอการง้อรอการมาพูดมาคุยอยู่แต่อีกคนนึงเขาค่อนข้าง ค่อนข้าง ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่นนะเขาจะเข้าใจเขาจะต้องการแต่ความรู้สึกของตัวเองให้คุณค่าของตัวเองให้พลังที่ตัวเองต้องควบคุมได้ทุกๆอย่างนั่นนะคะแล้วใครที่เจอกับคนแบบนี้นะพลังงานของความสัมพันธ์จะค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะคะจะค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างดูไพ่เลยว่า ควีนถ้วยคือคนที่อ่อนไหวสุดๆนะรู้สึกให้ความสัมพันธ์ก็รักไพ่ของผู้หญิงขึ้นมาเยอะเลยเนาะชาวราศีมีนคือไพ่ผู้หญิงขึ้นมาเยอะแล้วก็ไพ่ของเอ่อ The Magician อย่างเงี้ย The Fool อย่างเงี้ยแล้วก็ The เอ่อ The Emperor อย่างเงี้ยนะเป็นพลังของความดื้อคนที่ชอบควบคุมแล้วก็เห็นไหมคะไพ่ของอัศวินขึ้นมาเยอะฉะนั้นเขาไม่ค่อยลดลาวาศอกให้ใครอะค่ะนะคะในช่วงสิบห้าวันนี้ก็อาจจะเงียบขรึมใส่กันนะคะรู้สึกอึดอัดไหมอึดอัดนะคิดถึงด้วยแต่ว่าก็ไม่ยอมอ่อนนะคะถ้าจะอ่อนเนี่ยเขาอาจจะอยากให้คนที่คนที่เป็นพลังงานของควีนถ้วยเนี่ยไปง้อเขาแทนนะคะไปง้อเขาแทนอย่างนั้นนะคะ โอเคทีนี้มาดูค่ะมาดูว่าถ้าเขาบอกชาวราศีมีนได้หนึ่งประโยคเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะถ้าเขาบอกชาวราศีมีนได้หนึ่งประโยคเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ เป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะสลับกันได้ด้วย เขาอยากบอกนะ อืม เห็นไหมเขาไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดมาล็อกเขานะเขาชอบอิสระเขาอยากทำอะไรนะเขาจะต้องทำแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้ลืมคุณนะถึงแม้ว่าเห็นไหมผู้หญิงสีขาวอีกแล้วผู้ชายแม้ใส่สีดำฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ต่างกันคนนึงอ่อนหวานอีกคนนึงก็ขรึมบึ้งตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออฉะนั้นเขาบอกนะ เออเขาบอกชาวราศีมีนเขาบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะเขาไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะแล้วก็เขาอยากทำอะไรเขาจะทำด้วยตัวเองเขาจะเขาจะแบบว่ารับแต่พลังงานที่ส่งมาให้เขาแล้วมันเป็นพลังงานที่เขาโอเคเท่านั้นถ้าไม่โอเคนะถ้าไม่โอเคนะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบกับสิ่งนี้ขยายหน่อยค่ะ นี่ไง ถ้าเขาอยากจะกลับมา เขาจะกลับมาเองนะคะ เขาจะกลับมาเอง เขายังคงนึกถึงคุณนะ ถามว่านึกถึงไหม นึกถึงแต่ความสัมพันธ์ที่มันต่างกันนะ อารมณ์ที่มันต่างกัน ชุดที่มันต่างกันเนี่ยนะ อืม จริงๆ เขาอยากกลับมา เขาก็กลับมาเอง หรือไม่คุณก็ต้องกลับมาเองนะคะ ถ้าคุณคิดถึง คุณมีพลังงานของความรักอยู่ที่ที่นี่เห็นไหมคะ I love you อยู่บนหัวเนี่ยนะ ที่หมวกกันน็อกเนี่ยนะ แล้วก็สัญลักษณ์ U-turn ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเวลาถึงเวลาก็กลับมา แต่มันเป็นการกลับมาบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แล้วความผูกพัน ความรักมันน้อยลงทุกทีทุกที ฉะนั้นถ้าเขาบอก ชาวราศีมีนได้ว่าเขาก็ก็ขอเวลาไม่อยากไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดนะ ไม่ชอบที่อึดอัด ถ้าอยากกลับกลับมาเองนะคะ ทีนี้มาดูชาวราศีมีนล่ะนะ แม่หญิงน้อยของเราที่เป็นควีนถือถ้วยเมื่อกี้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวราศีมีนเป็นยังไงคะ อยากบอกอะไรกับเขาคนนั้น ถ้าบอกได้หนึ่งประโยค อยากบอกอะไรกับเขาคะ คุณเจอกับคนที่รักอิสระมากๆนะ คุณเจอกับคนที่เอาตัวเองเป็นที่ศูนย์กลางโลกนะคะ โอ้ คุณค่อนข้างมีพลังงานที่รู้สึกดีกับเขามากๆนะ อาจจะช่วงนี้ขอพร ขอพลังงานดีๆเข้ามาให้เขากลับเข้ามาเถอะนะคะ พลังงานที่ดีคุณยังรู้สึกให้ความสำคัญกับเขามากๆนะคะ เห็นไหมไพ่พระขึ้นนะ ไพ่พระขึ้นแสดงว่าอ่ะโอเค ฉันจะพยายามใจเย็นนะ เออ จะยังคงเป็นนางฟ้าอยู่ดี เมื่อกี้เป็นแม่หญิงหน่อยก็ยังเป็นนางฟ้าอยู่ดีนะ ความรู้สึกนะ ฉะนั้นคุณบอกว่าคุณจะรอนะ จะรอแบบใจเย็นๆแล้วกันนะ รอให้มัน มันรู้สึกดีขึ้นกว่านี้แล้วเราค่อยหันหน้ามาพูดกันนะคะ หันหน้ามาพูดกันแล้วกันนะคะ สิ่งที่คุณบอกเขานะว่ายังรออยู่ตรงนี้ค่ะนะ ยังนั่งรออยู่ตรงนี้ ยังเอ่อรู้สึกดีกับคุณเสมอนะ ยังรู้สึกดีกับคุณเสมอ โอ้ย ไพ่แบบว่าตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ The Empress อย่างเงี้ย Queen ถือถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ อืม ฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมนะ คุณรู้สึกว่ายัง ยังควบคุมสถานการณ์ได้ คุณยังใจเย็นพอนะ อาจจะรอฟังเหตุและผลนะ แต่ว่ารู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเขามากเลยนะ เพราะว่าหัวใจที่ชั่งเนี่ยยังหนักกว่าเงินอีกนะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณ คุณ คุณเองอาจจะอยากบอกเขาว่า อืม คุณ เอ่อ รู้สึกกับเขาได้หนักแน่นมากนะคะ หนักแน่นมากๆนะคะ และอยากได้ความสัมพันธ์กลับมาที่แบบว่าได้หนักแน่นเหมือนกันนะคะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่หนักแน่นเหมือนกัน ขอหัวใจสีแดงอันนั้นของคุณได้ไหมนะ อืม ลดอีโก้ลงบ้างนะคะ ถ้าใครมีอีโก้ใส่กันมากๆนะคะ เออ นะ อาจจะลองง้อกันบ้างนะคะ อ่อนให้กันบ้างนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่เนาะ มาดูกันค่ะ แล้วชาวราศีมีนนะคะ คุณเป็นอะไรสำหรับเขาคะ คุณเป็นอะไรสำหรับเขาคนนั้นคะ ชาวราศีมีน <laughs> ไพ่ใบนี้มาอีกแล้ว เขา คุณเป็นอะไรสำหรับเขา เป็นเหมือนคนที่ เขาก็จะไม่ปล่อยให้คุณไปไหน และคุณเองก็จะยอมอยู่กับเขาอยู่เรื่อยๆนะ มันเหมือนการผูกมัดกันไว้ เป็นกรรมเป็นเวรนะ เป็นกรรมเป็นเวร เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ผูกมัดกันไว้นะคะ แล้วก็ไพ่ของการกระทำนะ คุณเป็นอะไรสำหรับเขา คุณก็เป็นอะไรที่ ที่ไม่ได้ ไม่ได้บีบรัดเขามากหรอกนะ ไม่ได้บีบรัดเขามากหรอก เขาก็บอกเลยว่า ตัวเขาเองอะที่ก่อปัญหา ตัวเขาเองแหละที่ทำอย่างนี้ แต่ว่าอ่อนไม่เป็นไงคะ อ่อนไม่เป็น คุณเป็นอะไรสำหรับเขา เป็นคนคนหนึ่งที่เขาก็ไม่ได้อยากให้หายไปจากชีวิต ถึงแม้จะความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขานะคะ เขาเองเป็นคนที่บอกว่ารักอิสระนั่นแหละนะ รักอิสระนั่นแหละ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณยอมปล่อยให้เขาไปรักอิสระนะ แต่เขาก็ดูเลยนะ รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันไม่ได้หายไปจากไหน ฉะนั้นถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไร คุณก็เป็นคนที่รอเขาอยู่ที่เดิมเสมอๆ แหม เหมือนของตายเลยนะ รออยู่ที่เดิมเสมอๆ เหมือนของตายเลยนะคะ อืม มาดูกันค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ สรุปและไพ่แนะนำนะคะ ไพ่สรุปและไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมีนหน่อย คุณควรรู้ควรทราบอะไร กับสิ่งนี้หรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม คุณควรรู้ควรทราบอะไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นอีกไหมคะ ขอไพ่แนะนำ ควีนถือ คิงถือดาบเดอะ คิงถือดาบนะ The Chariot มาอีกแล้ว ชาวกรกฎนะ แล้วก็ไพ่ธาตุลมด้วยนะ มิถุนตุลกุม อืม จะบอกว่ายังไงอ่ะ จะบอกว่า เขาไม่อ่อนลงนะ ไม่ว่าคุณจะรอการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าให้เขากลับมารักคุณมากแค่ไหน หรือเคยรักคุณมากแค่ไหน แล้วคุณรอให้เขากลับมาเป็นคนเดิม บอกเลยว่าไม่นะคะ บอกเลยว่าไม่นะคะ พลังงานของ The Chariot อะ ยิ่งนับวันกับ King ดาบอะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้าด้วยนะ ยิ่งนับวันความรู้สึกจะรุนแรงขึ้น รู้สึกยังไง เอาแต่อารมณ์ เอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นทาง มันเหมือน มันเหมือนถึงเต็มจุดที่มันเต็มแล้วอะค่ะ มันเต็มแล้ว มัน มันลดไม่ได้นะ มันลดไม่ได้ ฉะนั้น ถ้าคุณยังรอคนคนนี้อยู่ ชาวราศีมีน พลอยจะเตือนคุณว่าอะไร คุณต้องเจ็บกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆนะ คุณต้องเจ็บกับคนนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะไม่มีการลดอะไรลงนะ อาจจะหันกลับมา อ่า มาดีอยู่สามวัน อาจจะมาดีอยู่สองวัน อาจจะมาดีอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วเขาก็เป็นสภาวะ แบบเดิมอีกนะ แบบเดิมอีกเลย ฉะนั้นคุณเหนื่อยไหม คุณเหนื่อย คุณพักนะคะ แล้วหาทางออกที่ดีนะ หาทางออกที่ดี อย่าเพิ่งไป คาดหวังกับคนคนนี้ว่าคุณจะได้คนเดิมๆกลับมานะคะ โอเคค่ะนะจบไปแล้วสำหรับ ชาวราศีมีนนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ